ข่าวดีข่าวดีเบาหวาน ความดันโลหิตสูงไขมันสูงแผลเบาหวาน สูตรลับห้ามพลาดเบาหวานเป็นเรื่องที่เบาใจได้ ถ้าคุณได้รับประทานบรีซซี่เบาหวานคือโรคร้ายมีวิธีจัดการข่าวดีข่าวดีเบาหวานใช้บรีซซี่ ใหม่แกะกล่องกล่องใหม่ล่าสุดกล่องเขียวขาวบรีซซี่ได้รับรางวัลผู้ชนะเลิศเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นท่านจึงเชื่อถือและมั่นใจได้ในคุณภาพของบรีซซี่ บรีซซี่สมุนไพร นวัตกรรมเพื่อผู้ป่วยโรคเบาหวานโดยเฉพาะ แผลเบาหวานเคยออกข่าวช่องเจ็ดสี เคยออกช่องรามาชาแนล เคยออกช่อง5รายการพูดตรงประเด็น เคยออกข่าวหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเชื่อถือและมั่นใจได้เจ้าของบรีซซี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยาร่มสายหยุดบรีซี่ไดอาเบตนวัตกรรมช่วยผู้ป่วยโรคเบาหวาน บรีซี่ถือกำเนิดในปี 2016 ขายไปแล้วมากกว่า 100,000 กล่องบรีซี่ได้รับอนุสิทธิบัตร ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับป้องกันหรือรักษาโรคเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานมั่นใจปลอดภัย 100% มีอย.ถูกต้องเลขที่อย. 1310926450006 ใหม่ล่าสุดของแท้ 100% มีสิทธิบัตรรับรอง ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานเลขที่อนุสิทธิบัตร 12736 บรีซซี่คิดค้นวิจัยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยาร่มสายหยุด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ อมรพันธ์เสรีมาศ พันอาจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ขาวเนียมสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-773-9991 เรามีศูนย์จัดจำหน่ายคลังใหญ่อยู่ ตลาดนัดสุวรรณภูมิใกล้สนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพประเทศไทยจัดส่งสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ สนใจติดต่อโทรหาเราด่วนที่ 080-773-9991 080-773-9991 Line ID DAPSEK892 ด่วนบริษัทบรีซซี่ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและทั่วโลก จีน สหรัฐ อังกฤษ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สนใจโทรสอบถามได้ ข่าวดีข่าวดีเบาหวาน ความดันโลหิตสูงไขมันสูงแผลเบาหวาน สูตรลับห้ามพลาดเบาหวานเป็นเรื่องที่เบาใจได้ ถ้าคุณได้รับประทานบรีซซี่เบาหวานคือโรคร้ายมีวิธีจัดการข่าวดีข่าวดีเบาหวานใช้บรีซซี่ ใหม่แกะกล่องกล่องใหม่ล่าสุดกล่องเขียวขาวบรีซซี่ได้รับรางวัลผู้ชนะเลิศเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นท่านจึงเชื่อถือและมั่นใจได้ในคุณภาพของบรีซซี่ บรีซซี่สมุนไพร นวัตกรรมเพื่อผู้ป่วยโรคเบาหวานโดยเฉพาะ แผลเบาหวานเคยออกข่าวช่องเจ็ดสี เคยออกช่องรามาชาแนล เคยออกช่อง5รายการพูดตรงประเด็น เคยออกข่าวหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเชื่อถือและมั่นใจได้เจ้าของบรีซซี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยาร่มสายหยุด Breezy Diabetes นวัตกรรมช่วยผู้ป่วยโรคเบาหวานบรีซซี่ถือกำเนิดในปี 2016 ขายไปแล้วมากกว่า 100,000 กล่องบรีซซี่ได้รับอนุสิทธิบัตร ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับป้องกันหรือรักษาโรคเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานมั่นใจปลอดภัย 100% มีอย.ถูกต้องเลขที่อย. 1310926450006 ใหม่ล่าสุดของแท้ 100% มีสิทธิบัตรรับรอง ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานเลขที่อนุสิทธิบัตร12736 บรีซซี่คิดค้นวิจัยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยาร่มสายหยุด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อมรพันธ์เสรีมาศพันอาจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ขาวเนียมสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-773-9991 เรามีศูนย์จัดจำหน่ายคลังใหญ่อยู่ ตลาดนัดสุวรรณภูมิใกล้สนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพประเทศไทยจัดส่งสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ สนใจติดต่อโทรหาเราด่วนที่ 080-773-9991 080-773-9991 Line ID DAPSEK892 ด่วนบริษัทบรีซซี่ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและทั่วโลก จีน สหรัฐ อังกฤษ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สนใจโทรสอบถามได้